ว้า ครั้งเดียวได้เลย
ช้าๆช้าๆมองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้า baby เบรกแล้วก็ลงจากรถเบรก
เย้ สวัสดีครับ PapaGogo ครับวันนี้พาลูกชายมาหัดปั่นจักรยานครั้งแรก ไม่มีล้อช่วยด้านข้างอะนะ ดูสิ อะไรคือสอนวะไม่ได้สอนอะไรเลยที่จะบอกก็คือผมคิดว่าพื้นฐานจากจักรยานขาไถเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยนะ ไป มันต้องดันไปข้างหน้าหรอ เดี๋ยว ผ่านด่านแรกไปแล้ว ไอ้ปั่นอาจจะแบบอาจจะยากนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยากมากเกินไปผมคิดว่าส่วนที่มันยากก็คือ ปั่นให้เป็นแล้วก็ต้องล้มให้เป็นด้วยเจ็บเองรู้เองอ่ะคือเราก็คงบอกได้แค่ว่า ถ้าเผื่อประมาทมันก็จะล้มผมเองก็ยังล้มเลย
ป๊าป๊า ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือที่บอกว่ายากเนี่ยมันไม่ได้ยากแค่ตัวเด็กนะมันยากที่พ่อแม่ด้วยที่จะต้อง ยอมให้ลูกเจ็บ ลองฝึกจอดนะหยุดขาเบรก เอียงรถ ลงเยี่ยมกลับรถก่อนครับตั้งรถก่อน ทำเองทำเองโอเคองศาถูกต้อง มองไปข้างหน้า1 2ไป ไป เอาใหม่ไป ไป ไป ดีมาก อะไรเอ่ยบันไดหลุดโอ้โหเป็นไงครับความแรงของ Fire Junior นะครับเอาซะบันไดหลุดเลย
ป๊าพี่ดาวเรียกเอาน้ำฟังมันออกมา
แล้วก็ไม่ล้มด้วยเก่งมาก ทริคการเลือกจักรยานให้เด็กนะครับ เด็กมันโตไวใช่ไหมพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็จะต้องเผื่อให้ลูกนิดนึง ทริคคืออย่าเผื่อเยอะจนเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้เริ่มต้นช้ามากนะครับอย่างจักรยานตัวเนี้ยเราก็ซื้อมาจอดไว้ประมาณแบบ เกือบครึ่งปีอ่ะเนี่ยเพราะว่าการซื้อเผื่อ มันก็จะมีไซส์ตั้งแต่12 นิ้ว14 นิ้ว18 นิ้ว20 นิ้ว24นี่อะไรอย่างเงี้ยมันซอยถี่ค่อนข้างถี่ก็เลือกให้เหมาะสมกับช่วงที่ลูกเราจะเริ่มต้นผมก็โชคดีคือมันส่งต่อให้น้องได้ไงตัวโครงสร้างของวัสดุนะครับถ้าเป็นไปได้ควรจะเลือกตัวโครงสร้างที่เป็นอลูมิเนียม เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นสนิมนอกจากเรื่องสนิมก็คือมันจะน้ำหนักของตัวจักรยานจะหนักมากแล้วก็มันก็จะยากขึ้นในการที่จะหัดให้เป็นครับตัวอลูมิเนียมก็จะง่ายหน่อยวัยรุ่นพอยังเอาอีกเปล่า
เอาอีก ค่ะ
ทำไงครับ ขาตั้งอยู่ไหนไม่ใช่ขาตั้งอันนี้สิ
ไหน
ข้างหลัง ไป